สวัสดีครับ นี่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อครับผม เนื้อออกมาสดๆเด้อครับพี่น้อง กับตับสดๆครับผม ซอยใส่ก๋วยเตี๋ยวครับนี่ กินแล้วพักเที่ยงครับ นี่คือเนื้อ อันนี้ต้มเฮา เดี๋ยวเฮาสิมาลวกครับ ทางกับกระเทียมเจียว นี่ตกแต่งแล้ว มาเลยพี่น้อง ข้าวนี่กดบุกๆเลยพี่น้อง เดี๋ยวมาซอยตับกับเนื้อลวก นี่ครับ เดี๋ยวเฮาสิมาลงลวกเนื้อก่อนเนาะ นี่ ตับเฮาลวกทีหลังพี่น้อง นี่ครับ พอดี เอาถ้วยมา นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิมาลวกตับนะครับ ลวกตับครับผม สีสันหน้า โอ้ ก็แม่นแบบนี้วะ
แทนเขาไปเนาะ
บ่ได้เอาเลือดมาใส่นำ จักหน่อยครับ นะครับ เอามาใส่เลย ฝนตกว่างๆ บ่แม่นวะ
มื้อนี้ก็ตกแล้ว
นะครับ ลวกกำลังพอดีครับพี่น้อง กำลังเด้งตึบๆเลยครับ ใส่เลย
นี่หน้ากับเจ้า โทรศัพท์ก็ต้องล้างนะ พ่อใหญ่
น้ำตาลใส่เลย หมักหวานๆเนี่ยจักหน่อยเด้อ ตามด้วยพริกครับ อีกจักหน่อย รสชาตินี่ต้องเคี่ยวมาก่อนเด้อ ค่อยแซ่บก๋วยเตี๋ยว มักเปรี้ยวครับ น้ำปลาหยอดจักหน่อย ตามด้วยซีอิ๊วอีกนะ มันหอมเนี่ย แต่ว่าเส้นก็ข้นแล้วล่ะวะ นี่ ถั่วใส่ครับ นี่ พอ เดี๋ยวเราสิมาตักเลยบาดนะครับ โอ้ ลูกชิ้นใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย มันลวกล้น มันก็เลยใหญ่ มักพิเศษหรือมักแบบใดก็เลือกเอาครับ อยากหยังก็เฮ็ดกินเอา โอ้ อยากได้ใส่กะละมังอยู่
แดงมาก
โอเคครับ
โอ้ จะมาจะเฮ็ดงาน
ข้อยบ่ได้มีบัตรคอสโก้เลย
บ่ อันนี้นะ นี่พี่น้อง
แอคโค
เออ มาเด้อ แซ่บๆครับ
บัตรคอสโก้มันเบิดอายุแล้ว
ครับ มาคนเลยพี่น้องเอ้ย คุณ เส้นหมี่แล้วนี่ หอมๆครับ ใส่ผัก ใส่อันนี้เข้าไป หอมซีอิ๊วดำนั่น
ว่าก่อยใช่ป่ะพี่
เนี่ยเอาเขาไว้เด้อ
นั่นน่ะด่าเราเห็นแล้วเหรอ
สดสด นะครับ รสชาติเปรี้ยวเผ็ด หวานนิดๆเนี่ยรสชาติที่ต้องการขาดแต่พริกเผา
เขาน่ะกินเห็ดอันนี้ขายเลย
เรื่อง ก๋วยเตี๋ยวหลอด มาแล้วเพื่อน คนละถ้วยนะ เวลาเที่ยง กินหลายได้เขา
ยามแลง
บ่ได้นอนหลาย
แม่เห็นแต่พูดจ้านอยู่
เนื้อมากเมื่อหรอ
นั่นดิ
นั่งจองตอน เออพี่น้อง
ดูอุ่นมาเลยวะปาดอุ่นมาเนาะ อย่างนั้นมา เจ้าเนี่ยเจ้าย่างเนี่ยเจ้ามา
เจ้าอันไหน เจ้าอันนี้บ่
อืม
เจ้าอันไหนเนาะ
เนี่ยสดๆใส่ก๋วยเตี๋ยวพี่น้องเลยบ่ได้เอาแต่เลือดมานำ
แม่เอามาไปสิ
ลืมแวะซื้อเป๊ปซี่นำ
ก็ยังไงในตู้แม่เอาเข้าตู้ไว้อยู่
ก็ทำไม
อันใหม่เมื่อวานนี่แม่แม่ซื้อมาเมื่อวานมันก็เหลืออยู่
ในเมือง
ที่บ่เบิด
เขาซื้อมาหลังจะเหมือนมันเบิดอยู่ ถ้าข่อยซื้อมา
จะเหมือน
เจ้าไม่ได้เจ้าเบิดอยู่คนนี้ มันเหมือนใหม่อยู่
โอ้ยแต่นี่อันเก่าเทื่อเดียวนั่นล่ะแม่เขา เลี้ยงมัน
ไม่มี
โอ้ไปแล้วมัน
ตอนนี้มีบ่
มี มีอยู่
แล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย ปาดใส่เขียงมากเดียว
นี่ล่ะ
ปาดใส่ เนี่ย
อ่าอหย่างนั้น
จะเอาไปห่อไว้คือเขา
ฮะ
เป็นหวัดพี่น้องเลย ตากข้างนอกโดนปวดลงว่าน
จะเซ็กแจ่วค่ะ จะเซ็กแจ่ว อุ้ย เกือบเป็นเฮีย เดี๋ยวแบบไข่ นี่ค่ะ
น้ำกำลังพอดีครับ มาถือเดือดในตับก็เลย หลุดไปในขั้นในบัง
ขางัวจะโตเนี่ย ขางัวจะโต
มันนี่ตัวเจ็ดแปดตัวว่า เนื้อมาย่างบางบ้าน เป็นเนื้อซุปอ่ะ
พอใหญ่ว่า อัน ส่งกับผู้ มากินแน่แล้วว่าโอ้ก็ส่งได้สิส่งไปแล้วได้
นี่สิบ่ไปแต่งมาหม่อนเนี่ย
นอนก็อยู่แล้ว
ครับ เต้ลูกศิษย์ยังของป่า
หมู ก๋วยเตี๋ยวเนื้อลูกชิ้นหมู
ต่อได้เบิดซุเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อครับลูกศิษย์หมูป่าแล้วเห็
ต่อได้เบิด
ดขาย ร้านของเจ้าของเอง เนี่ยเขาขายในร้านอันนี้นะ ตีแตกเมื่อละในร้านเจ้าเนี่ย ในร้านฝรั่งครับ เขาสั่งไปละ
นี่ฟ้าทะลายโจรนี่กินข้าวแล้วก็กินข้าวแล้ว
เฮ้ยเจ้า กินแล้วปวดหลังปวดเอว
เฮ้ย แม่ กินได้ตอน กินข้าวขวดก็กินข้าวขวด ผมไปสวนตัวตามขวด
หมดเด้อพี่น้องอย่าบ่หมด เอาถุงนะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โอ้ยบ่ได้ไข่เด้อเข็มหมูแข็งไร
วันนี้วันที่19แล้ววะ
ขี้มูกแห้งแตกแห้งมาเจอเผ็ดๆเข้ากันครับ
หรือว่าข้าม มันคือแบบว่าเรียนยากกันอะ
เตะบอลเลยนะ
อืม
เอานะครับเนาะ อยากกินไปให้มันหมดครับ นะครับ เอาเป็นว่าเลียจมนะครับ เจอเขาไปครับ อิ่มแล้วครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ไว้ส่ำครับ เจอกับทางขนมอันนี้ ขนมเอียงแล้วเขาเอิ้น
เปี๊ยะ
ขนมเปี๊ยะอีหยัง
เปี๊ยะใส่ถั่ว
ใส่ถั่วครับผม แต่แยนเฮ็ดมา ลองเฮ็ดเทื่อแรก มันแซ่บในไส้มันนั่นแหละ ครับ คลิปนี้ไว้ส่ำครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ